ช่องของฉันกำหนดเป้าหมายไปยังผู้คนในประเทศอื่นๆ เป็นหลักดังนั้นฉันจึงคิดว่าหลายคนอาจไม่ค่อยรู้จักคุณ Kevin Samuels มากนักคลิปในวิดีโอนี้มาจากช่อง YouTube ของ Kevin Samuels ฉันจะใส่ลิงก์ไปยังช่องของเขาในคำอธิบาย Mr. Kevin Samuels เป็นครีเอเตอร์ YouTube ที่มีช่องสำหรับผู้ชายน่าเสียดายที่นาย Kevin Samuels ถึงแก่กรรมในปี 2022 และผู้ชายหลายคนรักเขา ผู้หญิงบางคนชอบเขาแต่ผู้หญิงหลายคนเกลียดเขา อันที่จริงผู้หญิงบางคนเกลียดเขามากจนทำวิดีโอฉลองการตายของเขาอย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาพูดส่วนใหญ่เป็นความจริง วิดีโอนี้จึงแปลจากภาษาอังกฤษอย่างไรก็ตามเนื่องจากทุกคนพูดด้วยความเร็วต่างกันเสียงหรือเสียงจะไม่ตรงกัน วิดีโอความยาว 23 นาทีคือสิ่งที่เปิดตัวแพลตฟอร์มทั้งหมด เพราะฉันต้องบอกเธอว่าผู้ชายต้องการบางอย่างเพื่อเงินของพวกเขา คุณมีผู้ชายคนหนึ่งที่ทำมากกว่าคุณตอนนี้ เพื่อตรวจสอบคุณเป็นภรรยาของพวกเขาอย่างจริงจังหรือไม่
ฉันเพิ่งสิ้นสุดการสู้รบเมื่อประมาณ 6 เดือนก่อน
ทำไมคุณถึงยุติการหมั้น
ฉันไม่มีความสุขทางเพศ
คุณไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้โฟกส์คุณไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้10 ปีที่ผู้ชายลงทุนกับคุณและคุณทิ้งเขาไปเพราะเรื่องเซ็กตายคนเดียว ไม่คุณไม่ได้คุณเป็นผู้หญิงธรรมดาทั่วไปในชีวิตประจำวัน เห็นว่าเป็นปัญหาผู้หญิงจำนวนมากเหยียบย่ำไม่ อะไรทำให้คุณยิ่งใหญ่และยอดเยี่ยมที่ทำให้คุณอยู่ในอันดับต้นๆของผู้หญิงทั้งหมด กลับไปที่เชอรี่ของพวกเขาด้านบนและนั่นคือวิธีที่คุณคิดเกี่ยวกับตัวเอง และด้วยเหตุนี้จึงเป็นเรื่องยากสำหรับผู้หญิงเช่นคุณที่จะเป็นผู้ชาย เพราะคุณจำเป็นต้องอยู่เหนือผู้ชายผู้ชายเสมอ และผู้ชายที่อยู่เหนือคุณจะไม่จัดการกับคุณ สิ่งเหล่านั้นในวัฒนธรรมของเราทำให้ผู้หญิงผิวดำคิดว่าพวกเขาดีกว่าผู้ชายฉลาดกว่าผู้ชายและเหนือผู้ชาย แต่ผู้หญิงผิวดำคนที่ยังไม่แต่งงานมีส่วนร่วมมากที่สุด และไม่มีใครแต่งงานกับผู้หญิงผิวสีไม่มีใคร หากคุณเป็นคนหน้าตาธรรมดาถึงหน้าตาน่ารักมีสุขภาพต่ำกว่าเกณฑ์ปกติจากจุดยืนเรื่องน้ำหนัก และคุณมีลูกสองคนโดยรวมนั่นทำให้คุณต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหรือสูงกว่าค่าเฉลี่ยสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดหรือไม่
เฉลี่ย
เหตุใดคุณจึงควรได้รับอะไรที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย คุณหมายถึงอะไรชำระเพื่อ บอกว่าเธอกำลังตกเป็นเหยื่อของผู้ชายทั่วไป
ฉันเห็นเศรษฐีกับผู้หญิงทั่วไปตลอดเวลา
พวกเขาไม่มีรอยสักหน้าอกใหญ่เช่นกัน และเด็กอีกสองคน
เขาไม่มีเงินสวะ
คุณไม่สวยพอสำหรับเงินคุณบอกว่าคุณอายุ6 ขวบคุณไม่ได้รับเงินคุณได้รับกะที่สองที่โรงงาน แต่ปัญหาของฉันคือคุณพูดตกลงเพื่อเขาและนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับบางอย่างที่น้อยกว่าที่คุณสมควรได้รับ
ฉันมีทุกอย่างที่ต้องการแล้วถ้าเขาไม่เพิ่มให้ฉันนั่นก็จะถูกตัดสิน
ฉันถามคำถามนี้กับผู้หญิงผิวดำตลอดเวลาถ้าคุณต้องทำงานหนักเท่าทุกวันนี้หรือหนักกว่านั้นถ้าคุณอยากมีลูกกับสามีคุณอยากมีสามีหรือเป็นโสดดีกว่าและเกือบ100%ของเวลาที่ผู้หญิงผิวสีจะบอกว่าถ้าฉันต้องทำงานหนักกับสามีอย่างทุกวันนี้ฉันยอมเป็นโสดดีกว่า เพราะสามีไม่ใช่แค่การเป็นผู้ชายและการเป็นผู้ชายก็ไม่ดีพอเขาควรจะทำให้ชีวิตของเธอง่ายขึ้น นั่นคือเหตุผลที่ฉันไม่มีปัญหาในการบอกให้ผู้หญิงตายคนเดียว ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะทำให้ชีวิตผู้หญิงง่ายขึ้น เป็นหน้าที่ของเราในการปกป้องและจัดหา แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปมันยากกว่า
ผู้ชายควรจะมีเงินถูกต้อง ดังนั้นหากพวกเขาไม่มีเงินก็หมายความว่าพวกเขามีมูลค่าต่ำถูกต้อง
ค่าเฉลี่ยสูงได้ผู้หญิงที่มีมูลค่าสูง ผู้หญิงที่มีความต้องการสูงนั่นไม่ใช่หมวดหมู่ของคุณ แต่ปัญหาคือผมต้องยอมเป็นคนธรรมดา นั่นไม่ใช่การตั้งค่านั่นคือสิ่งที่คุณสามารถซื้อได้ในตลาดทางเพศ
ความเห็นไม่ตรงกันของฉันคือผู้หญิงผิวสี ไม่ควรต้องยิ้มให้ผู้ชายผิวสี
สถานการณ์ของคุณยากหรือง่ายกว่าคุณย่าและทวดของคุณหรือไม่
ง่ายขึ้นอย่างทวีคูณ
คุณยายและทวดของคุณทำงานกับชายผิวดำที่มีบาดแผลมากกว่า
เพราะพวกเขาเข้าใจว่าหญิงผิวดำและชายผิวดำอยู่ฝ่ายเดียวกัน ตอนนี้เราทุกคนเป็นอิสระและเป็นอิสระ เราสามารถทำทุกอย่างที่เราต้องการเหตุใดเราจึงแสวงหาที่จะรู้จักท่านเป็นหนึ่งเดียวกับชายผิวดำ
คุณยายและคุณยายทวดของคุณมีบาดแผลและความเครียดมากขึ้นและดีขึ้น ผู้หญิงผิวดำในปัจจุบันมีน้อยลงอย่างมาก และพวกเขากำลังจัดการกับมันแย่ลง นั่นเป็นเพราะพวกเขาเป็นอิสระและพวกเขาสามารถทำสิ่งที่พวกเขาต้องการไม่จำเป็นต้องอยู่กับคุณ ดังนั้นผู้หญิงผิวสีจึงไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดในการดูแลตัวเอง ให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับแรก และทำให้ความปรารถนาของคุณ เป้าหมายของคุณ เป็นลำดับความสำคัญของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด เพราะผู้หญิงอายุ 24 ปีคนนี้พูดแล้วไม่รู้สึกผิดเลยขอขอบคุณ ดังนั้นอย่าถามคนผิวดำถึงความบอบช้ำทางจิตใจของคุณเมื่อคุณไม่สามารถยิ้มได้ ฉันกำลังเดินไปรอบๆตัวเมืองชิคาโกฉันคิดว่านี่ดีกว่าการดูผู้ชายบางคนแค่พูด ในวิดีโอที่แล้วผู้หญิงผิวสีพูดว่าผู้หญิงผิวสีไม่ควรมีภาระหน้าที่ที่จะยิ้มหรือทำดีกับผู้ชายผิวสี ในอดีตผู้หญิงผิวสีต้องการความช่วยเหลือจากชายผิวสีและต้องการพันธมิตร แต่ตอนนี้วันนี้เนื่องจากเราทุกคนเป็นอิสระและด้วยเหตุนี้ผู้หญิงผิวสีจึงไม่ต้องการความช่วยเหลือจากชายผิวสี ดังนั้นผู้หญิงผิวสีจึงไม่ควรรู้สึกว่าจำเป็นต้องยิ้มให้ชายผิวสีหรือทำดีต่อชายผิวสี นอกจากนี้ผู้หญิงผิวสีไม่ควรรู้สึกผิดที่ไม่ปฏิบัติต่อชายผิวสีด้วยความเคารพ อย่างไรก็ตามเธอเชื่อว่าชายผิวสีขอวระใส่ใจเกี่ยวกับความบอบช้ำที่ผู้หญิงผิวสีได้รับมาในปัจจุบันนี้ คุณเควินซามัวละกล่าวในตอนท้ายว่าเขารู้ว่านี่เป็นความคิดของผู้หญิงผิวดำกี่คน และเขาก็ดีใจที่มีคนพูดถึงเรื่องนี้อย่างประณีตในกล้อง อย่างไรก็ตามนี่แปลว่าต่อไปนี้ ย้อนกลับไปในวัดที่ 80 และ 90 ชายผิวดำหลายคนรู้ว่าพวกเขาจะไม่ได้งานท่านหนึ่งในผู้ที่ทำการสัมภาษณ์งานเป็นผู้หญิงผิวดำ นอกจากนี้ผู้ชายผิวสีหลายคนรู้สึก และเชื่อว่าเมื่อพวกเขาออกเดทกับผู้หญิงผิวสี ผู้หญิงผิวสีจะยอมเป็นผู้ชายผิวสีแทนเรา เพราะเธอหาผู้ชายผิวขาวไม่ได้ ดังนั้นผู้หญิงผิวสีจึงคิดและเชื่อว่าเธออยู่เหนือชายผิวสี ซึ่งออกมาในส่วนของผู้หญิงผิวสี แสดงให้เห็นว่าชายผิวสีไม่มีการพิจารณาอย่างแท้จริง และไม่ให้ความเคารพอย่างแท้จริง ในวิดีโอแรกที่ผู้หญิงคนนั้นเลิกคบกัน 10 ปี เพราะเธอไม่พอใจเรื่องเพศมันฟังดูไร้สาระ จึงอยากให้เราเชื่อว่าหลังจากผ่านไป 10 ปีพวกเขาไม่สามารถพูดคุยหรือหาคำตอบว่าสิ่งใดเป็นที่พอใจของกันและกันหรือสิ่งที่รู้สึกดีต่อกัน เธอรู้ได้อย่างไรว่าเธอเก่งเรื่องบนเตียง ผู้ชายหลายคนที่ฉันรู้จักเคยมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงโดยที่เธอทำก็แค่นอนอยู่ที่นั่นและผู้ชายคนนั้นก็ทำงานทั้งหมดนอกเสียจากว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีประสบการณ์ผู้ชายเหล่านี้หลายคนไม่เคยกลับไปมีเซ็กกับผู้หญิงคนนั้นอีกเลย อย่างไรก็ตามผู้หญิงผิวสีพูดแบบนี้มาตั้งแต่อายุ 80 ตั้งแต่ฉันเริ่มออกเดทและมีเพศสัมพันธ์ ในวิดีโออื่นผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเธอเห็นเศรษฐีกับผู้หญิงที่ดูธรรมดาตลอดเวลา ป้าอายุ 70 ขวบของฉันบอกกับฉันว่าเธอเห็นผู้ชายหน้าตาดีมากกับผู้หญิงทั่วไปตลอดเวลา เช่นเดียวกับคุณ Kevin Samuels ฉันตอบว่าไม่คุณทำไม่ได้ผู้ชายหน้าตาดีส่วนใหญ่ไม่เดทหรือแต่งงานกับผู้หญิงหน้าตาดี ผู้ชายหน้าตาดีที่คุณเห็นที่ร้านกับผู้หญิงที่หน้าตาธรรมดาธรรมดาไม่ได้จับมือผู้หญิงหรือแสดงความรักใดๆ ดังนั้นผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นพี่สาวลูกพี่ลูกน้องหรือแค่เพื่อนของผู้ชาย ตลอด 10 ปีที่ผ่านมายกเว้นการไปหาหมอหรือซื้ออาหารป้าของฉันไม่เคยออกจากบ้าน ก็เลยถามตัวเองว่าป้าของฉันเห็นผู้ชายหน้าตาดีกับผู้หญิงหน้าตาธรรมดาธรรมดาพวกนี้ได้ที่ไหน ผู้หญิงมีหนี้บัตรเครดิตมากกว่า 70% เนื่องจากผู้หญิงซื้อของมากกว่าผู้ชายส่วนใหญ่ ดังนั้นการตลาดส่วนใหญ่ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมมุ่งเป้าไปที่ผู้หญิง เมื่อดูหนังฮอลลีวูดเรามักจะเห็นผู้ชายหน้าตาดีจับคู่กับผู้หญิงหน้าตาธรรมดาเช่นหนังซูเปอร์แมนช่วงอายุ 19 ปีและภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ทอในปัจจุบัน ผู้หญิงดูหนังพวกนี้แล้วพูดกับตัวเองว่าถ้าผู้หญิงชอบเธอได้ผู้ชายแบบนั้นฉันก็ควรจะทำแบบเดียวกันหรือคล้ายกันได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้หญิงจำนวนมากสร้างโลกแฟนตาซีและโลกจินตนาการของพวกเขาให้ความหวังบางอย่างกับพวกเธอในการที่ซึ่งพวกเธอจะสามารถเติมเต็มความฝันส่วนหนึ่งของพวกเธอได้ คุณ Kevin Samuels ทำลายจินตนาการและทำให้ผู้หญิงกลับคืนสู่ความเป็นจริง และเช่นเดียวกับเวลาที่ฉันคุยกับป้าสิ่งนี้ทำให้ผู้หญิงอารมณ์เสียและโกรธเคือง เมื่อคุณขอให้ผู้หญิงบางคนที่เกลียดชังนาย Kevin Samuels ให้ยกตัวอย่างสิ่งที่เขาพูดซึ่งผิดมากไม่มีใครสามารถยกตัวอย่างได้สิ่งที่พวกเขาทำได้คือเรียกชื่อเขา การใช้ชีวิตในโลกแฟนตาซีนั้นง่ายกว่าการเผชิญหน้ากับความเป็นจริง การเผชิญหน้ากับตัวตนของคุณและสิ่งที่ชีวิตมอบให้คุณ นี่คือเหตุผลที่กลุ่มคนที่ทานยาต้านอาการซึมเศร้าที่ใหญ่ที่สุดคือผู้หญิงโสดอายุเกิน 30 ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามแสดงความคิดเห็นและแชร์วิดีโอนี้